ครับ กินยาแก้ปุ้นท้องครับ <laughs> ปุ้นท้องคือมันอยากรากนะครับ <laughs> โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว มาแก้นำกันครับผม มาครับมา แก้สวิงสวอย แก้ปุ้นท้อง หมากส้มสอยกับหมากสลิมปิงครับ แซ่บๆ นัวๆ เบิ่งดู ระบายท้องจักหน่อย มาแต่โรงพยาบาลครับ มาครับมา ตามด้วยยาครับ ตราตั๊กแตน ตาใสๆ <laughs> ไปทำลายเชื้อแบคทีเรียในลำไส้เบิ่งดู